ผมรู้สึกขอบคุณกับชีวิต ทุกๆบทเรียนและประสบการณ์ ทำให้เรา เติบโตขึ้น การเติบโต คือการวิวัฒนาการ ไปสู่ความตระหนักรู้ ที่ทำให้เราใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิม หรือใช้ชีวิตได้ดีกว่าเดิม เราไม่ได้แข่งขันกับใคร เราไม่ได้แข่งแย่งอะไรกับผู้คนบนโลกใบนี้ แต่เราแค่เอาชนะใจตัวเอง เราแค่เรียนรู้ ระบบของการใช้ชีวิต ในโลกยุคใหม่ที่เรียกว่า Metaverse โลกเสมือนจริง ที่ทำให้เราเอาชนะ ความคิดลบ และตื่นเต้นกับการใช้ชีวิตทุกๆลมหายใจ ทุกวันที่เราลืมตาขึ้น ทุกวินาทีที่เรารู้สึกกับชีวิต มันคือการเติมเต็มประสบการณ์ ที่ทำให้เราตระหนักรู้ถึงการยอมรับ ในตัวเองอย่างแท้จริง เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เราไม่จำเป็นต้อง เปรียบเทียบตัวเองกับใคร แต่เราแค่ตระหนักรู้ และวางใจในตัวเอง กระบวนการของการวาร์ปโค้ด จึงเป็นวิธีการที่เราเรียกว่าการจูนจิต สื่อสารกับ ความรู้สึก เชื่อมโยงกับ จิตใต้สำนึกผ่าน สมอง ผ่านการทำงานของ ปฏิกิริยา ของสนามพลังควอนตัมฟิลด์ ที่เกิดขึ้นจากการเปิดสวิตช์ จิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เป็นวิธีการที่ทำให้เราค้นพบ ความลึกลับของชีวิตผ่านจิตใต้สำนึก ที่ไร้ตัวตน แต่เรากลับรู้สึกถึงชีวิต ที่อยู่เหนือ อัตตา อยู่เหนือความ คิด และเป็นอิสระ จากอารมณ์ มันคือกระบวนการที่ทำให้เราค้นพบ ความลับของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความศรัทธา ที่เต็มไปด้วยสติปัญญา อันก่อเกิด ความสงบสุข ค้นพบวิธีการของความสำเร็จที่เรียกว่าทางลัด แทนที่เราจะ ใช้ชีวิตอย่างคนที่โหยหา เรากลับใช้ชีวิตอย่างคนที่อิ่มเต็ม แทนที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆหรือใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอด ไป วันๆเราก็ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตให้มันยอดเยี่ยม ให้มันมีชีวิตชีวาให้มันตื่นตะลึงกับความเป็นมนุษย์ให้เราได้ค้นพบสุดยอด ความเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่เราเรียกว่า Supernatural มนุษย์ที่ค้นพบศักยภาพลึกลับของตัวเองมนุษย์ที่ค้นพบ ความลับของชีวิต The Secret of Life ค้นพบสัจธรรม ของการเกิดมาบนโลกใบนี้ ด้วยความเมตตาด้วยความจริงใจกับตัวเอง ด้วยความรู้สึก ตรงไปตรงมา ด้วยความเด็ดเดี่ยวด้วยความกล้าหาญ กระบวนการของการวาร์ปโค้ดจึงเป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ที่ทำให้เราสามารถตอบ โจทย์หรือคำถามในใจเรา แทนที่จะใช้ชีวิต เหมือนเดิมเรากลับเรียนรู้วิธีการที่เหนือกว่า ด้วยการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมด้วยการกระตุ้นการทำงานของสมองสองซีกคือสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวา กระบวนการของการโปรแกรมจิตทุกๆวัน ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ ในทุกโมงยามในทุกช่วงเวลาที่เรากำลังสื่อสารกับตัวเองที่เราเรียกว่า self talk ที่เรากำลังสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเรา ผ่านการอัปโหลดระบบ ด้วยการพูดคุยด้วยการสื่อสารกับตัวเองผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านการ สื่อสารกับตัวเองผ่านกระจกผ่านการมองตัวเองผ่านการพูดคุยกับจิตใต้สำนึกเหมือนกับที่ผมกำลังสาธิตและเชื่อมต่อให้พวกเราเห็นในขณะนี้แค่เรากล้า ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลและนี่คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ดซึ่งเป็นศิลปะชั้นสูงสุดที่ทำให้เราค้นพบ วิธีการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้